ก็มาถึงบทสรุปของ Elysium Fest กันแล้วนะครับกับ Interval 6 แล้วก็ Interval 7 ก็เช่นเคยนะครับจะขอข้าม free mode ที่ค่อนข้างง่ายนะ โดย Interval 6 นะครับจะเป็นการไปช่วยเหลือน้องสาวของเจ้าลัตฟี่แล้วก็ดันทาเลียน ส่วน Interval 7 จะเป็นการจัดการนะครับลาวิยาแล้วก็ซาฟิยา ก็จะต้องไปช่วยเหลือน้องสาวอย่างอีดานะนะครับ ซึ่งจริงๆจะบอกว่า Assist Mode เนี่ยก็ไม่ถือว่ายากนะครับ เพราะว่าเจ้าลัตฟี่กับเจ้าดันทาเลียนเนี่ยค่อนข้างเก่งมากๆนะครับ อันดับแรกนะครับเอาเจ้าตัวนี้นะครับที่เป็นแทงค์นะไปกลาง barrier นะครับในการ counter strike
無礼は許さん。
ที่น่ากลัวก็จะเป็นออร่าของเจ้าพวกนี้นะที่มันมีแสงม่วงๆอ่ะ Miasma Emission นะครับทำให้ศัตรูในระยะ 5 ช่องนะครับได้รับ damage เพิ่มขึ้น 15% แล้วก็สูญเสีย HP 10% ตอนสิ้น turn ด้วย เพราะงั้นวิธีการนะครับก็คือจัดการพวกนี้ให้เร็วที่สุดนะไม่ให้ตัวที่เป็น buff ทำงาน ก็ดันทาเลียนนะครับมีท่าที่เป็นโจมตีที่ค่อนข้างแรงเยอะนะ แต่ว่าใช้ท่าโจมตีปกติค่อนข้างจัดการได้อยู่แล้วล่ะ
計画通り。
ชุดแรกนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ก็จัดการไปก่อน
盟友よ、油断するな。
แล้วก็ตัวที่เอามาด้วยจะเป็นตัวยิงไกลนะครับกับตัวพานะก็ช่วยดันทาเลียนได้ระดับหนึ่ง อันนี้มีเพิ่มระยะยิงแล้วนะ Eagle Eye
いいタイミングだ。
ยิงอีนานะมันก็สู้ได้อยู่นะยิงแสงใส่ได้นะครับ แล้วก็มา standby ไว้ด้านบนนะครับ
無礼は許さん。
ช่วงแรกดันทาเลียนยังไม่ต้องใช้ท่าก่อนหรอกเพราะว่าเดี๋ยวจะใช้ใน phase 2
計画通り。
เช่นกันนะครับเจ้าลัดฟี่ก็ใช้ท่าโจมตีปกติชนะได้ แล้วก็พวกนี้ขึ้นมา standby เก็บตัวที่เป็นในตัวเตาไฟไว้ก่อนนะครับ
いいタイミングだ。
จะเข้าสู่เฟส2นะครับ
さすがは我が盟友。
ศัตรูจะมาชุดที่2ตรงนี้ ซึ่งก็ยังไม่ถือว่ายากเท่าไหร่นะ พวกนี้มา standby ไว้นะครับ แล้วก็ใน phase ที่2นะครับจะมี buff ตัวนี้นะ Ignite Lantern เพิ่มพลังโจมตีนะครับระดับ 4 แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันระดับ 4 นะครับล้าง debuff ได้ด้วย ก็ใช้ได้ตลอดนะครับ พยายาม buff ไว้ตลอดนะครับ มีผล2 turn
無礼は許さん。
ให้ทุกตัวมี buff ให้หมดนะครับ เปิด buff ทุกตัวเลย
計画通り。
ตรงนี้ก็ standby ก่อนให้ศัตรูเข้ามาใกล้ๆก่อน
問題ない。
สำหรับตรงนี้นะครับ ให้ใช้เตาไฟและเพราะว่าศัตรูจะมากองกันนะครับ เพื่อ ลดภาระในการสร้าง damage นั่นเอง แต่บอกว่าพอมี buff แล้วนี่คือทีมเราโคตรเก่งเลยนะ เพราะว่าโจมตีเพิ่มกับพลังป้องกันเพิ่ม
無礼は許さん。
เนี่ยได้โจมตีเพิ่มทั้ง 40% ป้องกันเพิ่ม 80% นะ แล้วก็เจ้านาทาเลียนนะครับ จะมีท่าที่2นะครับที่โจมตีค่อนข้างเป็นหมู่แล้วก็ไกลมาก ท่าดาบคู่
握りつぶせ。
計画通り。
ต่อไปก็เจ้าลัฟฟี่นะครับ มีท่าโจมตีหมู่ที่ฟันทั้งหมด4ทิศเหมือนกัน
邪魔だ。どうだ、
เนี่ยทีเดียวเก็บเรียบนะครับแต่ว่าอย่าลืมใช้
私の毛並み。
แค่อย่าลืมใช้ตัวที่เป็น buff ก็พอ ต่อไปก็โจมตี เห็นนะ พี่นานะมาเก็บงานหน่อยก็ได้
さすがは我が盟友。
無礼は許さん。
อันนี้มีท่าโจมตีไกลด้วยนะครับสำหรับเจ้านาทาเลียน
滅びよ。無駄なあがきだ。
計画通り。
อันนี้เอาทีมนี้ไปสมทบฝั่งโน้น
問題ない。
วันนี้โจมตีใส่นักธนู อันนี้น่าจะบัฟหมดแล้วเสริมหน่อย
無礼は許さぬ。
計画通り。さすがは我が盟友。
無礼は許さぬ。ほう。
สำหรับชุดสุดท้ายนี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับรอให้มันเข้ามาใกล้ๆแล้วกัน
計画通り。
เราค่อยๆเก็บไป
邪魔だ。また一歩、計画が進んだぞ。さすがは我が盟友。
無礼は許さぬ。滅びよ。無駄なあがき。
計画通り、証明しよう。この才能を。
Interval 7 Assist Mode นะครับ ในช่วงแรกนะครับจะสู้กับซาฟิยาแล้วก็ลาวิยานะครับแบบเดียวๆก่อนแต่ว่าถ้าเกิดทำเลือดมันลดนะครับไปอย่างประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะมันจะเรียกพวกออกมานะครับอย่างนันกาวแล้วก็เนอร์เกิลหรือว่าเจ้าลาวิยาจะเรียกตัวไมท่ากับเฟคอลมานะครับเพราะฉะนั้นให้จัดการทีละฝั่งนะ ตัวสำคัญคือตัวแท้งตัวนี้นะครับ ที่ต้องการ barrier นะครับในการปกป้องเพื่อน ก็ตัวแรกที่แนะนำให้จัดการนะครับจะเป็นเจ้าซาฟิยาก่อน เอาแท้งมากลางตัวนี้นะครับแล้วก็เอาตัวแท้งตัวนี้นะครับไปสู้ไปต้านตัวที่เป็นลาวิยาไว้ก่อน แต่แท้งตัวบนเนี่ยมันจะเป็นตัวบริการดของเจ้าอินานะซึ่งค่อนข้างกระจอกนะครับเพราะงั้นส่วนใหญ่มันจะตายภายในเนี่ยช็อตแรกเลย
命令して。
สำหรับเจ้าลาวิยานะครับก็เอาเจ้าโคไปต้านไว้ก็ได้
準備完了。
うん、どれがいいかな。
แล้วก็เบริวนะครับมาโจมตีเจาะเกาะใส่เจ้าซาฟิยา
ドドンと。
ของนาคาโนนะครับมาช่วยยิง มันจะเริ่มเรียกพ่อและนันกาวนะครับ
もう痛すぎ。
ตอนนี้ก็ให้คอยฮิวช่วยนะครับตัว ที่เลื่อนรถ จะมีทั้งฮิวแบบ instant นะครับแล้วก็ฮิวเดียว
あれ？ベラが強くなった。
何か私にお手伝いできることは？
อินานะนะครับมีหน้าที่ในการเร่ง turn ให้กับเบริวนะ
頑張って。私がついていますから。
あれ？ベラが強くなった。
แล้วก็จัดการเจ้านันกาวก่อนตัวแรกนะครับ ยิงเก็บเกรดไว้ก่อนก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเกรดต้องใช้กับซาฟิยานะยิงช็อตแรกใช้ยิงปกติไปก็ได้
やっほーい。
ตัวแทนก็กลาง barrier นะครับคอยปกป้องเพื่อน อาจจะซาฟิยานะครับสามารถเรียกลูกน้องได้ ไม่เป็นไรให้ตัวแทงคอยรับไปนะครับ
命令して。
อาเจ้าโคนะครับมาดึงดูดความสนใจเจ้าราวิยาสักหน่อย
うん、どれがいいかな。
แล้วก็ไปเร็วมาเก็บเจ้านันกาวก่อนที่มันจะยิงใส่ตัวแทงแล้วนะ
やっほーい。
แล้วก็ซ้ำนะครับใส่เจ้าซาฟิยา
マジックだよ。
นะครับหนูก็คอยเก็บพวกกีกี้ไปนะครับ ส่วนตัวฮิลนะครับก็ใช้ท่าฮิลหมู่เพื่อเร่ง regeneration ก็ได้
何か私にお手伝いできることは？
ให้เฮียนะนะครับช่วยฮิลเพิ่ม
頑張って。私がついていますから。
ตัวแทนก็เก็บกิกกี้ไปก่อน ให้คีย์หลักคือตัวแทงนะครับที่จะต้องคอยวับไปวับมาเพื่อปกป้องทีมนะ
ターゲットを教えて。
ตรงนี้นะครับเจ้าโค้ชจะไม่ไปตีเจ้าลาวิยาก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเลื่อนลดครึ่งหนึ่งเดี๋ยวจะเจอศึกสองด้านนะให้ไปเก็บเจ้าซาฟิยาตรงนี้ก่อน
死ね。
うん、
เบริวนะครับโจมตีเจาะเกาะ
どれがいいかな。
รอบที่2นะครับพอเลือดหมดมันจะเรียกเจ้าเนอร์เก้ามาช่วยนะ นี่ก็คือทั้งคู่เลยแหละ เอานักธนูนะครับมายิงเจ้า ซาฟิยาก่อน ตัวฮิวก็ฮิวให้แทงไป
何か私にお手伝いできることは？
ตรงนี้นะครับก็มาเก็บซาฟิยาเพิ่มก็ได้
は？
เอาให้ตายไปก่อนตัวหนึ่งนะ
あれ？ベラが強くなった。
จากนั้นตัวแท้งนะครับมารับหน้าเจ้าลาวิยาแล้วก็พอครบ3 turn นะครับอย่าลืมเปิด barrier ด้วย
うん、どれがいいかな。
อันนี้ก็สุ่ม
よーく見てて。
skill สักหน่อย ส่วนใหญ่มันมี skill ไร้สาระนะ skill สุ่มเนี่ย ก็หลักๆก็ใช้เจาะเกาะแหละ จัดการเจ้าเนอร์เกิลก่อนนะครับ
任務続行。
สำหรับเจ้าเนอร์เกิลนะครับจะไม่สามารถโจมตีกายภาพได้นะเพราะว่ามันจะมี buff ตัวที่เป็นบล็อก 100% นะครับ powerful shield charge อยู่ ก็ให้เจ้าโคนะครับหลบมาเติมเลือดก่อน
準備完了。
เอานะคนูนะครับมายิงเจ้าลาวิยาก่อน รอให้ buff ของเจ้าเนอร์เกิลหมดก่อนนะครับ มาแล้วฝั่งนู้นจะเริ่มเรียกพวกแล้ว ฮินานะนะครับเร่ง turn เจ้าเบริว
頑張って。私がついていますから。
あれ？ベラが強くなった。
เจ้าเบริวมาจัดการเจ้าเนอร์เกิลก่อนนะครับใช้เวทที่เป็นหมู่นะ
マジックだよ。
แล้วก็เบริวนะครับมายิงเจ้าเนินนันกาวต่อ
それ。
วันนี้ก็ฮิวให้แทงไป สำคัญคือแทงจะตายไม่ได้นะครับ แทงก็ตีเจ้าลาวิยาไป
ターゲットを教えて。
เอาโค้มาเก็บเจ้านันกาว ด้านหลังก็ดี โอเคปิดไปนะครับ2ตัว ต่อไปก็ไปทุ่มให้กับฝั่งนู้นต่อ
わかった。うん、どれがいいかな。
หน้าที่เบริวมีอย่างเดียวนะครับเจาะเกาะใส่
ドドンと。
ลาวิยา ส่วนนักธนูนะครับให้คอยเก็บเจ้าเฟคอล ตัวฮิวก็ฮิวให้ตัวแทง
何か私にお手伝いできることは？
เจ้าอินานะนะครับจะมีการ sacrifice เลือด 90% นะครับแล้วก็ทำให้ตัวเอง invisible เพิ่มการฮิวขึ้นนะครับระดับ 5 พร้อมกันขยายตัว trait นะครับที่เป็นฮิวหมู่นะครับ auto ทุกสิ้น turn อ่ะ
しっかりしなくては。
ก็คอยช่วยให้ ทีมรอดชีวิตได้นะครับ แต่ว่าเอามาอยู่ไกลๆจากเจ้าลาวิยาหน่อยนะ
あれ？ベラが強くなった。
ตัวแทงก็เหมือนเดิมนะครับ จัดการเจ้าเฟคอลไปก่อนสักหนึ่ง แล้วก็มารับหน้าลาวิยา ได้อีก turn นึงนะครับโจมตีเจ้าลาวิยา
ターゲットを教えて。
อาจจะโคนะครับช่วย
すぐ
จัดการเจ้า ลาวิยาหน่อย เพราะว่าจริงๆเจ้าโคมันชนะทางด้วยนะซิกเกอร์ชนะเบเกอร์มาละ เรียกพวกตัวที่2นะครับเจ้าไมท่า
うん、どれがいいかな。
เมื่อกี้มันฆ่าแทงตายแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตอนนี้เราน่าจะเก็บ ลาวิยาได้พอดี
マジックだよ。
วันนี้ต้องช่วยกันลุมนะครับเจ้าลาวิยาให้ตายๆซะเพราะว่าแท้งเราตายไปแล้ว ในเพื่อความปลอดภัยก็ฮิวให้อินานะหน่อย
感謝いたします。
อินานะเร่ง turn ยังไม่พร้อมนะครับก็ ช่วยโจมตีใส่ลาวิยาไปก็ได้
やあ。
ช่วงท้ายเกมนี้ไม่เป็นไรแล้วก็คือมีใครตายบ้างก็ไม่เป็นไรนะ
あれ？ベラが強くなった。
เพราะว่า turn เราเพียงพอที่จัดการศัตรูได้อยู่แล้ว
ターゲットを教えて。
จัดการเก็บเจ้าลาวิยาให้เสร็จ ตายยากตายเย็นเหมือนกันนะเนี่ย
うちは
ไม่เป็นไร
本気だよ。
ช็อตสุดท้ายแล้ว จอกอเข้าไป
マジックだよ。おバカさんが一人減ったね。
ปิดเกมนะครับ แล้วก็2 achievement สุดท้ายจะถูกเคลียร์นะครับก็คือการเคลียร์ interval นะครับ3ถึง7นะใน free mode แล้วก็ assist mode แล้วก็ interval 6 กับ 7 เนี่ยจะไม่มี extra condition ให้เคลียร์นะครับ เพราะงั้น quest ทั้งหมดก็จะมีแค่นี้นะครับแล้วก็ achievement ด้วย และร้าน Memorial นะครับก็จะแลกของได้ครบทุกอย่างนะครับเราไปถึงกรอบรูป ก็เคลียร์เสร็จสิ้นนะครับ 100% ไปที่เรียบร้อย ช่วงเวลาที่เหลือก็จะเป็นการเคลียร์ Elysium Training นะครับเก็บ extra 2 ครั้งต่อวัน รวมไปถึงถ้าเกิดจะเก็บเค้กเพิ่มเติมนะครับ กรณีที่ไม่มี extra ก็สามารถทำได้นะ โดยใช้ stamina ที่มีนะครับ ซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าระยะเวลาอีก 20 วันที่เหลือที่ให้แลกเนี่ยสามารถแลกของทุกอย่างได้ครบหมดอยู่แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเคลียร์ Elysium Fest ทั้งหมดสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ